สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับพิเศษอีกแล้ว มาถ่ายทำเจ้า เฟื่องฟ้า สาวิตรี ย้ายบ้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มาอยู่ที่เก่ามาอยู่ที่เดิมกลับไปกลับมานะครับ กับเซียนอูด <laughs>
กับ
เซียนต้นไม้และก็เซียนพระพี่น้องเอ้ยนี่เซียนต้นไม้เซียนพระเซียนนก <laughs> โอ้ยคุณลุงไหวอยู่บ่เนี่ยเนาะเนี่ยแหละเนาะคุณลุงไหวเนาะเบิ่ง Facebook หรือเบิ่ง YouTube อยู่ช่องนี้ก็นี่เด้นี่ของขวัญส่งคืนให้ได้ชมเด้อลุงไหวเด้อ <laughs> ต้นไม้นะครับ ที่อีตาหนุ่มสาวกรเอามาตั้งแต่เมื่อเกือบ20 ปีที่แล้ว <laughs>
เกือบ20 ปี
อะหยังก็ต้นข่อยบ่ <laughs> ต้นข่อยต้นข่อยพี่น้องเนี่ยของลุงไหวนะครับ คุณลุงสวัยชาชาชา <laughs> สมัยนั้นนะครับเอาน้ำลาวมายังรักษาไว้อยู่นะครับ จนฮอดปัจจุบันนี่แหละพี่น้องเอ้ยน่าสิประมาณว่างก่อนสิปี50หรือปี50มานิดๆนี่แหละเอามานำลุงไหวต้นนี้พี่น้องเอ้ยนี่ข่อยแม่นบ่
ข่อย
มันอยู่ที่บ้านสวนสอนสมนึกนี่เกือบ20 ปีพี่น้องบ้านนี้
ย้ายบ้านแล้ว
ย้ายบ้านมาอยู่ที่บ้านสวนเซียนอูดเซียนบอนไซรุ่นแรกนะครับ รุ่นใหม่รุ่นแรกที่เล่นมีหมดนะครับ ทั้งบอนไซทั้งนกนะครับ สัตว์เลี้ยงต่างๆ นานา <laughs> นี่เด้นี่พี่น้องเบิ่งออกไปนี่คันว่าสัตว์เลี้ยงมันหยังก็เหรอพี่ลาบหยังก็
พิราบแข่ง
พี่ลาบแข่ง อันปล่อยไปแล้วเนี่ยบ่แม่นไปเลย อันปล่อยแล้วกลับมาว่าซั่น
ปล่อยแล้วกลับมา
<laughs> เอ้ยเฮ็ดตาละห้อยไผสิมาเอากูเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดของกูเป็นของเป็นค้าเป็นขายว่าซั่นมาขังอยู่ในกรงแคบๆอีกเพิ่นว่า <laughs> ว่าจังไดเจ้เฮ้อหกเฮือนอีกแล้วบ่มันบ่หกดอก อันนี้ล่ะเบ้อแม่นมาบาดนี้มันก็สิซื่นหูซื่นตาซื่นใจได้บาดนี้มีความสุขตากกไม้มาประดับอีก
เอาหก ทำไมมาประดับอีกแล้ว
มันก็คือขึ้นได้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่สังเกตเห็นอันนี้ก็เซียนตั้มเซียนตั้มก็มาอยู่นำเซียนอูดแล้วนะครับนี่ <laughs> อันนี้ก็ของ อาจารย์ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยเนี่ยก็มาอยู่น้ำเซียนอูดอันนี้ก็แม่นจากเซียนอูดไปอยู่น้ำอาจารย์อาจารย์ก็มาอยู่น้ำผม ผมก็มาหาเซียนอูด <laughs> อีหยังก็เจ้าอันนี้ลืมชื่อมันละ
ไปก็มา
ที่แรกเพิ่นเอาไปตั้งเอาไปนอนไหมมันบ่งาม <laughs> ในการแล้วมันออกดอกมา ยิ่งมีซากนะนี่ยิ่งโหด เจอคนสนใจนี่อยากหัวแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งมันบ่มีหลายมันเบิ่งแล้วมันน่ามันสวยมันงาม ถ้ามันหลายๆมันเบื่อตา เพิ่นว่าจังซั่นพี่น้องเอ้ย อ๋อเอามาเพิ่นก็มาบำรุงอย่างใหญ่พี่น้องเพิ่นน่ะโอ้ยบาดนี้
ยังไงเลย
มันสิบ่คักจังไดว่าซั่น เสียอย่างเดียวคือกระถาง
กระทั่งจำเป็น
อันนั้นเอา ยังก็เอาปูนมาก็เอามาปั้นเอา
เออ
มันบ่ยากได้มีเศษปูนปั้นเอา ใส่ลวดใส่หยังแน่ ในการ บินแล้วเพิ่นบินแล้ว อันนี้อัน ตัวเท่าไหร่นี่ขาย
คู่ละ500
ขายเป็นคู่
เออ
ทั้งผัวเมีย
ทั้งผัวเมีย
อ๋อคู่ละ500เด้อพี่น้องเด้อนี่
พิราบแข่ง
พิราบแข่งพิราบแข่งเบิ่งเอางามได้ ปล่อยไปแล้วบ่ไปเลยดอก <laughs> ปล่อยไปแล้วมันสิกลับมาหาเจ้าของว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ต้นหยังพะเยาเดี๋ยวนี้
<laughs> ฮะ
ต้นหยัง
อะไร
ต้นหยังวะ
คอยกับเจ้า
ต้นข่อย
ต้นคอยแล้วเนี่ยฮะ ว่าหมักเฟืองอันต้นนั่นบ่นี่ ที่เอามาจากอันนั้นน่ะบ่
เฟื่องหวานเด้อ
เครื่องเอามาเต็นดอกก็เล่น
เฟื่องหวานเด้อ
ลองเล่นที่ว่าของเราอ่ะเออป้อบาทนี่
เออ เครื่องหวาน
พุ่นน่ะ
งามขนาด
เฟืองหวานมาเฟืองหวาน
ม่อนไอ้นั่น
เอ้ยนั่น
ซิมแล้วบ่มันค่ะ
ฮิมาลายัน
เป็นอะไรล่ะหิมาลายันเพิ่น
หวาน
โอ้ยยอดสักๆคือว่า
บ่
หวานเจี๊ยบ
สีบ่งามว่ะ
ใส่
สีบ่งาม
สีตัวใดบ่งาม
เขียวอันซ้ำๆจังได๋บ่ยามสุก
โอ้ย่ามมันน่ะมันเป็นจั่งซั้นเนาะ
บ่แซ่บบ่เป็นแต่ว่า
แต่ว่าย่ามมันขาวมันก็ขาวได้ล่ะ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันจักเป็นจั่งใดมันบ่คือบักม่อนแหล่นี่
หึ ว้าวก็ธรรมดาเนาะสุดยอดหิมาลายัน
หวานแต่บ่งาม
ใช่
หวานซื่อๆสีบ่งาม
กลายเป็นห่ม
อืม
เป็นห่มเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแล้วนี่ก็ดี อ๋อแต่ว่าอัน
ดก
นั้นเพิ่นออดดำออดเพิ่นได้อยู่เฮือนทางหลังโอ้ย
ดับวัตถุกีบ่
ปลาเลี้ยงให้นกกินด้วยนี่
เอาซิมึงดูนี่บ่หวานอยู่สีบ่งาม
ก็หวานเลยนี่เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่
หวานอยู่สีบ่งามเด้อพี่น้อง
ว่านี่
หวานซื่อๆสุกอยู่โอ้
เอ้าใส่ล่ะ
สุกอยู่สีบ่งาม
นี่หยังก็ซื้อมันลืมล่ะ ไต้หวัน
หวานบ่
ฮะ
ไวกิ้งเด้
หวานนิดหน่อย
หวานนิดหน่อยบ่
มัน ยังบ่แก่มันยังบ่แก่ มอนพี่น้องเอ้ยบำรุงสายตา บำรุงสายตา เดี๋ยวนี่เนี่ยมันหวานนี่ นี่
สุกแห้งบ่ พี่
แม่น
<laughs>
โอ้ยหวานโพดอันนี้
หวานบ่
ที่มันหล่นลงมานี่
หวานเจี๊ยบ
หวานโพด
แต่ว่าขายบ่ได้สีทันได้นี่เนาะ
ปกติมันสีขาวเหรอวะอุด ขาวยาวๆ
เออมันขาวมันยาวอยู่เลยที่จริงมัน
บ่
ดกโพดมันเลย
มันหงำเนาะมันหลายโพดมันแห้งโพด
หวานที่จักหวานจังไดเนาะ บ่คือสีม่วงเนาะ
หม่อน
สีม่วงสิหวานอมส้มเด้
หม่อนเชียงใหม่อะดก หม่อนดำออดหวานหอมหน่วยใหญ่ซ้ำโปรตีนนี่
ของเจ้าบ่
<laughs> โง่ลงโง่งอยู่ กินคำเดียวนี่โอ้ย นะครับ กำลังคุยกันเรื่องหม่อนพี่น้องเนี่ย สุดยอดอาหารบำรุงตาแล้วก็หมักเฟื่องหวานใช่ล่ะ
ร่อนบ่ล่ะ
โอ้ยหมักเฟื่องหวาน
เครื่องหวาน
ร่อนมาแล้วจะต้น เบิดฤดูแล้วเพื่อนว่ะ
<laughs> เมื่อฤดูแล้วบ่
เบิดฤดูแล้วพี่น้อง
<laughs> อัน นั้นแหละแม่นอันโมกอันเสียแขกแต่พุ่นแน่เนาะนั่นก็ดี อันนั้นก็แม่นนั่นก็ดี ของเพิ่น อ๋อ เอา นะครับคลิปนี้ พิเศษพิเศษแบบบ้านๆแบบเบิดๆให้เห็น วิถีชีวิตของชุมชน ครอบครัวนะครับ แต่ละครอบครัว แต่ละชุมชนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับอยู่ บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเลย วิถีชีวิตแบบง่ายๆมีความสุข นะครับ บ่ได้พึ่งพิงเงินตาหลายเอาแค่มีอาหารการกินอยู่แต่ละมื้อพอ ถ้าผู้ใดคิดถึงแต่เรื่องเงินหลายนี่
ลูกอ่างบ่
อุกอังทุกข์ตายไว้เพิ่นว่าจังซั่น <laughs>
<laughs> อยู่ต้นไม้ไป
ผู้ใดอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาตินะครับสู่ดมสา
ถ้าดอกไม้ลงในงามทำไมยศพลพลดอกบานซื่องาม
ย มันก็ยังว่านี่แหล้ว
ดอกบานซื่อก็งาม
มาแม่เจ้าของมายืนแม่ สิได้ออกเอ้ยอันนี้อันง่าสร้างนี่ กระเทศแนวนี้ก็งามนี่วิธีการ
มันอยู่เดินหรอบ่งาม
มันอยู่ที่การจัด มีกระถางว่างเอามาเฮ็ด ง่าสร้างง่าสร้างบานง่าสร้างพี่น้องเนี่ย
โอ้ดอกบานซื่อก็งามงาม
เมา อันนั้นอันหมากอัน
มักนาว
มะนาวหยัง
มักนาวหน่อยได้
บ่แป้น
นาวหน่อยบ้านเฮา
อันนี้สุดยอด
ต้นน่ะดกดก
โอ้มะนาวแป้นนั่นก็ดี
นาวหน่อยบ้านเฮา
อันนี้บานซื่นบานซื่นซื่นบานว่าซั่น ออกดอกดีขนาด
บานซื่อ บานซื่อมี2,000เด้อนี่
บ่งามจังไดเบิ่งแนวขี้
พันเตี้ยพันเตี้ย
ยินบ่ขี้งัวจนล้นบ่งามแนวใด <laughs>
<laughs> นี่พันเตี้ยพันน้อยพันเตี้ย
เขาเรียกว่ามันอวบหลาย <laughs> งามหลาย
อันนั้นเคลเด้อน่ะเคลมีประโยชน์เด้อเคล
จนล้น เอา พัดแล้วนี่ หึกับ
อยากได้อยู่บ่เบี้ยมัน
พัดกับพัดแต่ว่านี่ก็ดี
เบี้ยเคลก็มีได้
บ่
โอ้
โอ
กล้าไว้
้ มันงามน้ำขี้งัวนี่เบ้อบ่ได้แม่นน้ำหยังนี่ของนี่เฮ็ดกินตลอดแล้ววะ หึ เฮ็ดกินตลอด
ไปลวกเจ้าเนี่ย
ก็หน่วยหน่อยเลยเนาะ
น่าน้อยเด้
ฮะน้ำมันเด้ปาดเบิ่งแล้วบ่
บ่มันก็เป็น
นี่นะครับรอบๆเฮือนเพิ่นก็ปลูกพืชผักสวนครัวลวกกินได้ มีไม้ดอกมีไม้ประดับผสมประสานเพิ่น นะครับ เจ้าของผู้ค้าขายเกี่ยวกับผ้าต่างๆ หรือเขาเรียกกันว่ายุ้ยเครื่องนอนบุญนะครับ เจ้าของมันยางพลาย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 ไปแล้วผู้ <laughs> พี่น้องไปพ่อยุ้ยเครื่องนอนอยู่ไสล่ะอุดหนุนพะโลดเพิ่นว่า นี่แหละครับเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่น ฝากให้พี่น้องทั้งหลายนะครับ พิจารณากันแล้วกัน เฮ้ยมาอยู่พี่ละเด่นขนาดเลยใครมันมีอันแนวอันบางๆสากๆแนวน้อยแห้งคัก
เนาะ
นี่เอาอันเขียวๆเนี่ยหันมามันบุ้ยหยังหรอวะนี่
ใช่
เอามาตั้งเรียงนะ
เฮ็ดฉากบ่
คักปานหยังกัน อ๋อแต่งเขาบาดนี่ ว้ายมันบ่สมควรแล้วองค์เดียวนี่แหม มาหลวงปู่ทวดมา
<laughs>
สองเฮ้ย
หลวงปู่ทวด
2-1อันนี้มันต้อง2-2แหม
หลวงปู่ทวดเอาโมกมา
โอ้ <laughs> หมวกน้อยเอามาให้มื้ออื่น <laughs> เอามาเลี้ยงเอา มันเป็นข้าวเดียวได้หมวกว่าใหญ่ไว้อยู่เลย
คูออกหมดแล้วฮะ
ยินบ่ หมวกก็ใหญ่ไว้อยู่เลยข้าวเดียวเลย ฮะหลวงปู่ทวดมาสิเลิกออกไปหน้าแล้วเว้ยนี่
เอาสิเลยไปหน้าเลย
ไปหน้าแล้วไปเอาอาหารให้ป่าก่อนนะครับ เท่านี้แหละครับคลิปนี้มาส่งต้นไม้เพิ่นแม่นเบิดแหละครับพี่น้องเนี่ยบ่ได้ขายบ่ได้ขายพี่น้อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน พัดกันส้มเพิ่นว่าจังซั่น <laughs>
ผัดกันชม
ขอบคุณทุกท่านนะครับ แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสวนสมนึกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ